สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากจะมาให้คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับสิ่งที่ผมได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลา 5 ปีนะครับจริงๆเกิน 5 ปีด้วยซ้ำนะครับที่ผมเนี่ยได้ศึกษาและก็เรียนรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยากจะมาให้คำแนะนำดีๆกับทุกคนนะครับที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นนะครับเส้นทางนี้นะครับและผมเชื่อว่าคำแนะนำของผมเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับคำแนะนำแรกนะครับทุกคนผมเนี่ยอยากให้ทุกคนนะฮะเข้าร่วมกลุ่มเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมนะครับเพราะว่าเวลาเราติดปัญหานะครับหรือเราอาจจะมีคำถามอะไรที่เราเนี่ยสงสัยนะครับเราก็สามารถที่จะถามนะครับในกลุ่มนั้นได้นั่นเองนะครับผมคำแนะนำที่2นะครับทุกคนก็คือเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกอย่างนะครับผมอยากจะแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยศึกษาในเรื่องที่ทุกคนเนี่ยจะได้เอาไปใช้งานจริงๆนะครับหรือเอาไปใช้ในโปรเจกต์จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษานะครับ framework library อะไรต่างๆนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาเฉพาะตัวที่จะได้ใช้งานจริงๆนะครับผมส่วนตัวอื่นๆนะครับที่ทุกคนเนี่ยอาจจะสนใจนะครับทุกคนก็สามารถที่จะหาเวลาไปศึกษาเพิ่มเติมได้นั่นเองนะครับผมคำแนะนำที่3นะครับทุกคนก็คือเวลาที่ทุกคนเรียนรู้อะไรมาใหม่ๆเนี่ยนะครับแล้วทุกคนยังไม่เข้าใจเนี่ยทุกคนก็ควรที่จะจดบันทึกไว้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเขียนเป็นบล็อกไว้นั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราจดบันทึกไว้นะครับหรือว่าการเขียนบล็อกไว้เนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทบทวนในเรื่องที่เราเนี่ยเรียนรู้มาได้นั่นเองนะครับผมคำแนะนำที่4นะครับทุกคนก็คือผมเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับทำตัวให้ชินนะครับทำตัวให้คุ้นเคยกับการใช้งาน Git และก็ Command Line นั่นเองนะครับซึ่งเวลาทุกคนใช้งาน Git กับ Command Line ได้คล่องแล้วเนี่ยนะครับทุกคนจะพบเลยว่าการทำงานเนี่ยมันจะทำได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมดังนั้นอย่ากลัวการใช้ Git กับ Command Line นะครับคำแนะนำที่5นะครับทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยจะได้เรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจมันมากที่สุดก็ตอนที่ทุกคนเนี่ยได้ลงมือทำโปรเจกต์จริงๆนั่นเองนะครับผมซึ่งการทำโปรเจกต์จริงๆเนี่ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดนะครับแล้วก็แก้ปัญหานั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้แหละมันก็คือจะเป็นกระบวนการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็เข้าใจการทำงานของโปรแกรมเข้าใจการเขียนโปรแกรมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคำแนะนำที่6นะครับทุกคนก็คืออย่าหนีปัญหานะครับเวลาที่เราเนี่ยเขียนโปรแกรมนะครับแน่นอนว่าเราจะต้องเจอปัญหาหรือว่าเจอ error แน่นอนนะครับหรืออาจจะติดบั๊กนู่นนี่นั่นนะครับแต่ตรงนี้แหละมันคือกระบวนการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยเก่งขึ้นนะครับซึ่งเวลาทุกคนเจอปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนนะครับหยุดนิ่งๆนะครับแล้วลองคิดหาวิธีแก้ดูนะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับซึ่งตรงนี้แหละนะครับใครที่อยากจะเก่งขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาแล้วก็หาวิธีแก้มันให้ได้นะครับต่อให้มันจะใช้เวลาเป็นวันก็ตามนะครับแต่จำไว้เสมอนะครับว่า เมื่อเราแก้ปัญหาได้แล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องง่ายอีกเรื่องหนึ่งเข้ามาในชีวิตเรานั่นเองนะครับคำแนะนำสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสม่ำเสมอนั่นเองนะครับซึ่งความสม่ำเสมอแล้วก็วินัยเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่ชนะได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ทุกคนเนี่ยอยากจะทำในชีวิตนะครับเหมือนกันกับเรื่องการเขียนโปรแกรมนะครับทุกคนจะต้องใส่ใจมีความสม่ำเสมอในการที่ศึกษาหาข้อมูลนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าทุกคนสามารถที่จะทำในสิ่งนั้นที่ทุกคนต้องการเนี่ยได้ทุกวันนะครับแน่นอนว่าผลลัพธ์ที่ทุกคนได้เนี่ยมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยเก่งขึ้นแน่นอนนะครับผม เรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมเนี่ยอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับก็คือความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วข้ามคืนนะครับแต่มันจะผ่านช่วงเวลาที่เราเนี่ยอดทนมุ่งมั่นพยายามทำงานหนักเพื่อมันนะครับเช่นเดียวกับการเขียนโปรแกรมนะครับถ้าทุกคนอยากจะเก่งขึ้นนะครับมันไม่มีทางลัด มันก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องทุ่มเทศึกษาใส่ใจและก็ให้เวลากับมันนั่นเองนะครับคำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำอย่ายอมแพ้